มันหนักนกเลยเนี่ย
นักนก
<laughs> หนักตกปลาเนี่ยแหละ
เออ เอ้ยเอา
ใส่
ใส่เอาอันนี้ไหมเนี่ย
อ้าวสุดยอด
เอาอัน ถุงมาใส่ซะเลย ใส่ปอกขาไปในแม่มันจังจือ
เออใส่ไปรอด
มัน
จะได้รู้
แมน เมืองสำรวจมันซะก่อน
เออสำรวจซะ
โอ้ปากสันๆนั่น ปากกล่องอีสาน สายหมานสายหมานออดเอาจนได้ดอก
<laughs>
โอ้ดนเนาะเสียเวลาอยู่นี่ใส่เวลาดน
แล้วก็ซ้ำแล้วว่าแต่มันติดอ่ะ
เนาะ
โดนหัวคอมันถูก
เข้าไปมองไม้มันจะจังไหนบ่หูไม้ไม้
แม่นเนี่ย
หาไม่ก็หาไม่ไปเรื่อย
สวยสวยสวย
โอ้ลายงามลายงาม ลายสนับปีกทีหนา ลายโตงาม โอ้เป็นนกตัว
มันสิจะกุกเท่านั้นแหละ มันเป็นเบิ่งคือจังเรา หลายกุกนี่แหละเบิ่งทรงแล้ว
เนาะ
เบิ่งนี่มันแล้วมันบ่แม่นนกกุกเดียวหรอก
บ่หนากูกเดียว
แต่ว่ามันเป็นริ้วบ่ฮู้
บ่นาน
ดีนู่นดี
แต่ว่าสอมันใหญ่เท่าหลานสงสัยนี่
ก็นั่นแหละ
สอใหญ่หลอดตาพร้อมนะ แต่ว่าตัวของอาจารย์สงสัยมันหลอดงาม อันนี้มันสอใหญ่อันนั้นมันสอขีดหลอดใต้ตาอาดหลาด ตัวนี้ปากน้อยคันไว้นก ปากน้อยๆแน่นอนเลยเบิ่งแข้งก่อนบาน
โอ้
ไม่อยู่ประจำแล้ว
แข้งงามแข้งงาม
ไก่กันเหี่ยของ
แข้งงาม
ได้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 
ปกติตะเขียบดากจีจิ๊บ
ของแท้
สิใส่ปอกขาไว้บาน ปอกขาของ
ของแท้ของแท้
อาจารย์ใส่น้ำคือเอาแล้วครับ ย่างเดียอยู่ พอเบิดตัวได้นกหน่อยๆตัวหนึ่ง
แบ่งไปฝุ่นก็มี
แบ่งให้อาจารย์ต้องใส่น้ำกับปานนั้น ปอกขา สีหยังก็เอิ่นสีชมมาเนี่ย
สีสม
086
โอ้ขางามมาแตก
บ่ได้บอกเลขเด้อ โอ้ครั้งมึงน้อยอาจารย์ต้องใส่ตัวนี้เนาะคือคู่
โอ้ยน้องของผม ที่ว่าคู่ทุกคนเดี๋ยวนี้คู่กากาก็ในกรงอ่ะเดี๋ยวนี้
บ่ ฮะ
อ่ะ ของแท้
มาตรฐาน นาน สู่กันดวนหลายเท่ากัน ว่านจิกกันนี่ล่ะมาตรฐานครับ อ่ะรอลุ้นรอชมมึงครับ ใหญ่ไม้เบิ่งบาน โอเคโอเค